คนลูกพีชเองนะคะ มาในสภาพคูลมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง แล้วก็ นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ลูกพีชจะ 1 บินไปเล่นต่างประเทศนะคะ ที่สิงคโปร์และ 2 คือไปคนเดียวนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอเช็คอินอยู่ เดี๋ยวขอจัดการของก่อน แล้วก็ไปเจอกันข้างในดีกว่านะคะ ขอจัดการตรงนี้ให้หายยุ่งก่อน ก็ได้ boarding pass มาแล้ว แล้วก็ แลกเงินทำอะไรธุระปะปังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนซิมนะคะ เป็นซิมที่ไปใช้ที่นู่นได้ แล้วก็ ตื่นเต้นจัง ไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง ยังไงไปรอเจอที่สนามบินสิงคโปร์กันเลยดีกว่าครับ
Singapore has been changed from gate 22 to gate 1. Thank
แปลง gate เกิดขึ้นนะคะ ก็ ดีนะยังไม่เดินไปอ่ะ ก็เปลี่ยนจาก gate 22เป็น gate 1นะคะ ก็ ไม่น่าไกลมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเข้ามาแล้วแล้วก็ ร่างกายมันอยากช้อปปิ้งเหลือเกิน แต่ว่าต้องหักห้ามใจตัวเองเอาไว้นะคะว่า ไม่ได้เราจะไปช็อปที่สิงคโปร์นะคะ มีที่ที่ลูกพีชเล็งไว้แล้วเหมือนกันว่าอยากจะไปที่ไหน เพราะว่าที่พักนะคะ ชื่อน่าจะเป็น Res Bugis ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ pronunciation ยังไง อยู่แถวแถว Aliwal Art Center เนี่ยแหละ แต่ว่าที่จะไปเล่นนะคะ งาน festival แบบเดิน 4 นาทีถึง ต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่อยู่ที่นู่นเบนจามินที่แบบว่า booking โรงแรมให้สุดใกล้ แล้วก็แถวนั้นน่ะ ลองเช็คใน Google Map แล้วแบบมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวคิดว่า วันนี้ถ้าพาไปได้ก็จะพาไป แต่ว่าคิดว่าวันนี้น่าจะแพ็คด้วยการซ้อม sound check หรือว่าอะไรอย่างนี้ก่อน แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าตื่นเช้าเนี่ย จะพาทุกคนไป enjoy ร้านต่างๆละกัน แต่ตอนเนี้ยไป gate ให้ทันก่อน แล้ว ปวดฉี่มากเลย ขอไปฉี่ก่อนได้ไหม โอ้แล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องไปเอาก็คือกระเป๋าที่โหลดมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเจอเบนจามินเพื่อนลูกพีชที่อยู่วง Astronaut นะคะ ก็ได้ Astronaut นี่แหละช่วยพามาเล่นที่นี่ได้นะคะ ก็รู้สึกซาบซึ้งเหลือเกิน แต่ว่าตอนเนี้ยต้องไปเอากระเป๋าก่อน แล้วก็ไปเจอเบนจามินที่หน้า airport นะคะ แล้วเราก็จะไปที่โรงแรมกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป sound check กันค่ะ ครั้งแรกที่ได้เล่นนอกประเทศไทย สภาพคือแบบไม่ไหวแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Immigration มานะคะ เจ้าหน้าที่ที่ Immigration น่ารักจังเลย ตอนแรกก็กลัวๆ รู้สึกว่าแบบ มันต้องตึงแน่ๆเลย แต่ว่าพอจริงๆแล้วก็น่ารักค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักแล้วก็คอยแนะนำแล้วก็ที่ชอบมากเลยก็คือไม่ต้องกรอกฟอร์มเข้าประเทศเป็นแบบเวอร์ชั่นกระดาษแล้ว ที่นี่มี QR code ยิงตูมแล้วก็แบบกรอกตรงนั้นเลย แล้วก็สามารถแคปเก็บไว้แล้วก็เป็นหลักฐานไว้ได้ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ กลัวกระเป๋าจะหายมากเลย Hello!
This is Dave from the band.
Hi! Say hi to the camera.
Hi.
Yeah.
I don't think I can find it. It's like less
Yeah?
this weird step building.
Uh-huh.
That's Golden Mile. All the best Thai food in Singapore is in there.
What?
Yeah, this one.
That's cool.
Yeah, it's like our little Thailand.
<laughs>
Yeah,
It actually is.
it really is. Yeah. Is it really?
It's really
Oh, Jalan Kubor.
แรมกันแล้วนะคะ อยู่ในย่านเก่า ย่านเมืองเก่าของสิงคโปร์เนาะ ก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่เป็นประเทศที่เดินง่ายมาก เห็นถนนแล้วรู้สึกว่าเดินสบาย เดี๋ยวต้องไปเช็คอินก่อนนะคะ ขอเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวพาเดิน ความเด๋อได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ล็อบบี้ตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็หาไม่เจอนะดีที่เขาจำได้แล้วเก็บไว้นะคะ เราอยู่ที่ Res Bugis Hotel นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ อยู่ชั้นที่มีสระว่ายน้ำเลยนะคะ ห้องเดี๋ยวให้ดูห้องว่าห้องเป็นประมาณไหน เราว่าน่ารักมากเลยแหละ ก็เหมาะดีนะคะกับไซส์เล็กๆฮึช ฮันเน่ นี่ห้องของเรานะคะ เสียบก่อนเลย เสียบยังไงวะ หรือมันคือมันไม่ใช่ที่เสียบของเราก็งงหนานะคะ เฮ้ยนะคะ นี่คือ ห้องไหนดูซิ ห้องน้ำสะอาดสะอาดนะคะ shower มีสบู่แชมพูให้เรียบร้อย ก็สิ่งนี้คืออะไรวะ คือเซฟนะคะ แล้วก็มี slipper ให้ มีที่แขวนเสื้อให้กระเป๋าเดินทาง กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า นี่ก็จะเป็นห้องนะคะ มี balcony มีระเบียงให้ด้วย ออกไปได้ปะ ต้องออกไปได้สิ ถ้ามีอย่างนี้ให้แสดงว่าออกไปได้ นี่ไง ไหนขอออกก่อนสิ และนี่ก็คือ สิงคโปร์ ไม่มีเพื่อนบ้านนะคะ แต่บาคนนี้น่ารักมากเลย รู้สึกว่าเป็นเมืองที่มีระเบียบ เป็นที่ที่มีระเบียบแล้วก็เดินง่าย เพราะว่าแล้วก็เพื่อนเบนจามินนะคะ เขาจองให้ลูกพีชที่นี่เพราะว่ามันใกล้กับที่เล่นก็คือ Aliwal Art Center แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยมันเป็นย่านเมืองเก่า มันค่อนข้างมีที่ให้เดินเยอะ เขาบอกเลยว่าเดินง่าย ถ้าใครมาก็ลอง search แบบ Aliwal Art Center หรือแถวแถวเนี้ยค่ะ ที่จะมีถนนแบบ ถนนเดินเยอะมากแบบหลายบล็อกมากๆ แล้วก็มีทั้ง museum มีทั้งร้านกาแฟ มีทั้งร้านอาหารชื่อดัง มีหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตึก ต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวย เดี๋ยวยังไงลูกพีชขออนุญาต เปลี่ยนชุดแต่งตัวใหม่ให้มันสดใสแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ ก่อนที่จะไป sound check เจอกัน ทำการเปลี่ยนชุด เป็นชุดใหม่นะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมโอ๊ยไฟดับ แกไฟดับ แต่ว่านี่คือชุดที่จะออกไปเดินเล่นนะคะ มันไม่เห็นทั้งหมดอะดิ ทำไงดีแล้วไฟก็ดับด้วย ไฟดับไม่ใช่อะไรนะ ฉันนั่นเองนี่ค่ะ ก็ขอดูแบบเนียนเป็น ชึบ ชึบ รองเท้า โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า นะคะ เราได้mission แรกแล้วก็คือเดินไปร้านอาหารเม็กซิกันที่ชื่อว่า Huevos นะคะ เดี๋ยวลูกพีชจะต้องเปิด Google Map แล้วก็เดี๋ยวเดินไปกันนะคะ เราจะต้องเดินนะคะ เดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินตรงออกจากที่พักแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงประมาณ 5 นาที 10 นาที ไม่ไกล แล้วก็ตรงที่พักเราเดี๋ยวให้ดู นี่ มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้ๆ มีฟิตเนสด้วย ฟิตเนสบราโวนะคะ เราเดินตรงนี้แล้วกัน ตึกก็จะเป็นตึกเก่าๆนะคะ มันให้feel เหมือนแบบภูเก็ตเบาๆ แบบเป็นตึกเก่าๆ เป็นย่านเมืองเก่าแหละ แล้วก็มีมาทำใหม่ เป็นร้านเอินเป็นคาเฟ่เฮ้ยร้านนี้น่ารักจัง มีร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยโอ้ร้านไอติมน่ารักมาก แต่เราจะเดินไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ร้านคนเยอะหมดเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงติ่มซำฉันก็มากินได้สิ โอเค เหมือนจะต้องข้ามไปอีกบล็อกหนึ่ง ก็เดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะรุชปุ๊บเข้าไป Hi. โอเค เจอเพื่อนพอดีเลย Hey, looks so good.
Tacos.
Taco.
You got time to drink beer.
ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า What's the name of this place?
Huevos.
Huevos.
Huevos. Stands for egg.
Stands for egg?
It just means egg.
Egg. Okay. แล้วก็เราสั่งอันนี้มานะคะ เป็นโซดา
You know what yeah.
คราฟ แล้วก็รสเม็กซิกันโคลาเรามาลองดูว่าอร่อยไหม
Wow.
โอ้ดีนะ ตื่นเลยอะวู้ตื่นเลย แล้วก็สั่งบริโต้เนื้อไป มาดูว่าจะเป็นยังไงบริโต้มาแล้วนะคะ แต่ว่ากินที่ร้านไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป sound check ร้านคนเยอะมากเลย เดี๋ยวมาลองกินแล้วกันว่ามันจะอร่อยไหม ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Aliwal Art Center นะคะ ก็ไป set up เครื่องดนตรีแล้วก็ sound check ที่ Aliwal Art Center นะคะ ก็จะเป็นที่ทำการแสดง ก็ stage ของเราก็จะอยู่ที่นี่ เป็น stage indoor ที่มีแอร์ค่ะ ก็ ตื่นเต้นเดี๋ยว sound check กันดูนะคะ ว่าจะรอดไม่รอด แถมมีเบอริโต้ที่ ซื้อมาด้วย ระหว่างที่เพื่อนๆกับทีมงานกำลังเซต เครื่องดนตรีกันอยู่นะคะ ขอ กินทาโก้ เอ้ยไม่ใช่เบอริโต้ซะหน่อย มันใหญ่มากเลยมันปาหัวหมาได้เลยเนี่ยแบบ ใหญ่มากแก เรามาดูกันนะคะว่า รสชาติเป็นไง กลิ่นหอมมากด้วย ชิ้นใหญ่มาก ลองมาดูว่าถ้า กัดแล้วจะเป็นยังไงนะ กินแค่คำเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะ เห็นแล้วแบบ อยากจะเอากลับบ้านอ่ะ เอากลับไปที่กรุงเทพได้ปะ แกมันอร่อยมาก กินแล้วแบบมันจุยซี่มากเลยอ่ะ มันกินเข้าไปแล้วแบบ แล้วแบบน้ำมันไหลออกมาแบบ เนื้อชีสแบบ มีพวกสไปซ์มีพวกแบบ หัวหอม ที่มันดึงรสด้วยอะไม่ให้มันแบบเลี่ยนเกินอะดีอะ ดีดีแบบดีดี ว้าว แต่ไปลองกินกันนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กำลังจะออกไปกินข้าว มีเพื่อนใหม่ชื่อมาเรียด้วยนะคะ ร้องเพลงเพราะมากเลย Hello Hello. How to say hello in Thai? สวัสดี สวัสดี Yeah, สวัสดี And then after มากินติ่มซำกันนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนพาไปไหน มาดูกันว่าจะอร่อยไหม เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อสวีชุนนะคะ มาดูกันว่าจะได้คิวไหม คิวไปเลย คิวยาว คิวยาวมากๆ ยาวแบบยาวมากๆเลย เขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็6โมงถึง 6โมงถึง3ทุ่มมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่เขาไม่ได้แปะเวลาไว้แล้ว จะปิดวันอังคารนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นแบบสแกนคิวไปเลยนะคะ ไม่มีการให้บัตร ไม่มีการให้อะไรที่มันเป็นทิ้งขว้าง ก็คือสแกนแล้วก็รอคิว ก็จะเห็นคิวขึ้นมาเลยว่าได้คิวที่เท่าไหร่ ต้องเหลืออีกกี่โต๊ะ ได้โต๊ะเท่าไหร่อะไรเงี้ย มากี่คน สะดวกดีนะคะลูกพีชว่า
Pancake. There's like right, like a stack.
A bit spoiled.
Serve first, serve first.
I eat the old man
Hey, I just order first, right?
Homebrew sia.
Good. Really good.
Little bits of barley and
เป็นอะไรไง
What is barley in Thai? Barley in Thai.
Really good.
Told you you like it.
Really good. I like it. หวานมากเลยอร่อย
Sure.
ถ้ามากิน barley drink นะคะ อร่อยมาก
Very good.
ร้านลานตามากเลยนะ ร้านลานตามากเลยค่ะ
Oh, that's a smoked duck.
What should we use the chili oil for?
ลองกินเป็ดดูนะคะ
And you know you got I mean, <laughs> you know what I mean, right?
โอ้ยไม่กินเป็ดอร่อยอร่อย
Focaccia bread and vinegar. Vinegar and the olive oil.
ต้องขอลองแตงกวา
The moment you say Italian, I'm like, oh, I know what you're talking about. Literally the same thing.
It's like a marinated cucumber. This is like salt, sugar, a little bit of vinegar.
Yeah,
And then they like smash it a little with garlic.
มีสิ่งนี้ที่เพื่อนบอกว่ามันไม่ใช่เต้าหู้แต่มันคือเส้น noodle มาทอด เส้นเป็นก้อน Work work อร่อย อร่อย
Oh, good, right? Bomb, bomb.
<laughs>
So good.
Eggplant.
<laughs> Oh, that one.
Oh, that's pretty good.
I'll try, I'll try. กินสิ Oh my god.
Like it?
It's so good.
And it's pork fluff on top.
Well, lucky I ordered two.
มันละลายในปากเลยอ่ะ
Salted egg custard.
Salt egg custard.
I think so.
น่าจะไส้ครีมไข่เค็ม Okay.
Just in case. <laughs>
Slowly. Bite.
How is that?
Ready? Not bad, huh?
Yeah, it's good. It doesn't feel like salt egg.
Salted egg.
Like
I don't think it's runny.
Good lah. Good lah.
Oh, it is.
Like,
because in Bangkok, if you had one of these, it's like it's cream. It's like custard.
oh,
It's cream. It's not like this is not that sweet. It's like, oh
because they made the filling with salted egg.
yeah. ซ้ำนะคะ อร่อยหมดเลย แต่ว่าถ้าจะให้คะแนนก็ฮะเก๋ามาเป็นลำดับหนึ่ง ต่อมาเป็น Jap Cucumber and Black Fungus Salad นะคะ เป็นลำดับสอง และที่ เอ้ย อันดับหนึ่งคือ Rice Roll with Prawn นะคะ แล้วก็เป็นฮะเก๋า แล้วก็เป็นแตงกวา Jap Cucumber and Black Fungus Salad มีเห็ด แล้วก็อันที่สุดตัวคือ Crisp Eggplant with Pork Floss นะคะ ก็คือเหมือนเป็น eggplant
The KL one.
ทอด แล้วก็มีหมูอ่ะ มีกากหมูหรือว่ามีหมูหยองอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ อร่อยหมดเลย มากินเถอะ ว่าล่ะ อร่อย อร่อย
Hey, the local stuff in Hong Kong is good.
โอเค
Something, there's something,
Try, try.
one particular thing that's, I don't know whether it's the flesh or the water, I don't know.
ไม่พลาดของหวาน กับ เฉาก๊วย เพราะว่า อิ่มจัดจัดเลย ตอนนี้ก็ ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวขอนั่งคุยกับทุกคนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวว่ากัน เอาละค่ะ หลังจากที่มาสิงคโปร์ครั้งแรก คนเดียว แต่ก็ไม่โดดเดี่ยว เพราะยังโชคดีที่มีเพื่อนๆจากวง Astraunuts นะคะ คอยดูแลไปรับไปส่ง แต่ว่า พรุ่งนี้เนี่ยจะลุยเดี่ยวจริงๆ พรุ่งนี้จะลุยเดี่ยวครึ่งเช้า คิดว่าที่นี่โรงแรมมีสระว่ายน้ำก็เลยคิดว่า จะตื่นมาออกกำลังตื่นมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็สูดอากาศตอนเช้า กินกาแฟแล้วก็ อาจจะไปหา ร้านแถวๆนี้ที่เพื่อนแนะนำมาเหมือนกันว่าเป็นร้านกาแฟที่อร่อยมาก แล้วก็มีบราวนี่มีคุกกี้ที่อร่อยมาก อาจจะไปกิน อาจจะไปกินเป็นมื้อเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะ ลองเดินเดินดูว่าไปถึง museum กล้องถ่ายรูปได้ไหม เพราะว่าตรงนี้มี museum หรือมีพิพิธภัณฑ์กล้องถ่ายรูปเก่ากล้องวินเทจอยู่ก็น่าสนใจ แล้วก็ อาจจะ กิน 2-3 รอบอะไรเงี้ย หาร้านเดินเดิน แล้วก็ถ้าร้านไหนถูกโฉลกก็เดินเข้าไปถ่ายแล้วก็กินอะไรเงี้ย ก็ ลองดู เพราะว่าเพื่อนก็บอกแล้วว่าย่านเก่าของสิงคโปร์ตรงนี้เนี่ย มันเหมือน renovate ใหม่ แล้วก็มีร้านเยอะขึ้น มันก็เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมา หรือว่าแม้แต่คนสิงคโปร์เองก็ชอบมาเที่ยว แล้วก็มากินแถวนี้ เพราะของกินเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆ แล้วก็เพื่อนก็บอกแล้วว่าเดินได้ เดินง่ายมาก ถ้ามาตรงแถวเนี้ยค่ะ เดินง่ายมาก street หรือว่าถนนเดินง่ายมาก แล้วก็คนค่อนข้าง nice แล้วก็ ไม่แล้วก็อะไรแหละ ก็คนค่อนข้าง nice จริงๆ ทำให้เวลาเราไปไหนมาไหนเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น มันยัง ask for help หรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนข้างถนน หรือว่าจากคนในร้าน หรือว่าแม้แต่เมื่อกี้แวะไปเซเว่นมาก็คุยกับพนักงาน พนักงานก็ nice น่ารัก ที่ immigration ที่สนามบิน พี่พนักงานหรือว่าไม่รู้พี่หรือน้องหรือเพื่อน แต่ว่าแบบ เขาก็ nice อะค่ะ คนที่นี่ก็น่ารักดีเหมือนกัน แล้วก็ไปร้านติ่มซำก็เจอคนไทยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่ได้เที่ยวยากขนาดนั้น ถ้าจะเที่ยวคนเดียวแล้วรู้สึกว่า ถ้าเที่ยวในที่ที่ local หน่อย เที่ยวในที่ที่แบบ คนแนะนำหรือว่าคนสิงคโปร์จริงๆแนะนำที่ไม่ใช่แบบ tourist place ไม่ใช่แบบที่สถานที่ท่องเที่ยวลูกพีชว่าน่าสนุก ลูกพีชว่าได้เห็นหลายๆมุม มันมีความเป็นไทยด้วยนะ มีมุมบางอย่างที่เรานึกถึงเหมือนเราอยู่ไทยเลยเนาะบาง part หรืออะไรเงี้ย แล้วก็มีบาง part ที่อู้เป็นแบบนี้หรอ เช่นแบบสิ่งที่ลูกพีช Amazing มากคือคนที่นี่ขับรถเร็วมาก ขับรถแบบซิ่งสุดๆไปเลย แบบขับรถแบบ ไม่กลัว เพราะแบบถ้ามีคนเขาก็จอดให้ ถ้ามีทางม้าลายเขาก็ให้คนข้าม แต่เวลาขับคือขับกันจริงกันจังมากแบบขับเร็วมากเลย แล้วก็ <laughs> เพื่อนก็บอกว่าคนสิงคโปร์ขับรถไม่ชิลเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่วันนี้ไป sound check มาแล้วรู้สึกว่า อยากพูดถึงมากคือ scene ดนตรีของที่นี่ รู้สึกว่าวงน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีศิลปะดนตรีที่น่าสนใจ มากๆ แล้วลูกพีช ได้รับรู้มาว่าแบบงานที่ลูกพีชจะเล่น Aliwal Urban Art Festival เนี่ย เป็นงานที่สนับสนุน ดนตรีและศิลปะ จากไม่ใช่แค่ ของสิงคโปร์แต่แทบจะแบบอย่างวันนี้ก็มีตอนที่ลูกพีช sound check ก็จะมีแบบเต้นการเต้นของแบบอินเดียด้วย ลูกพีชก็ได้เห็นกราฟฟิตี้ของคนที่มาเริ่ม paint ละเผื่องานพรุ่งนี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลยที่มีกิจกรรมแบบนี้ที่สนับสนุนดนตรีและศิลปะให้คนแบบ มาจอยกัน แล้วก็ให้คนที่อยู่ใน scene ตรงเนี้ยมีพื้นที่ในการ show off ในการแบบมีสปอตไลท์หรือแม้แต่การเชิญลูกพีชมาเล่นที่นี่ลูกพีชรู้สึกว่าแบบ ถึงจะเป็นการแจมกับอีกวงหนึ่งก็ตาม แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเรา ยังไงสิงคโปร์วันแรกจบแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปดูว่าคอนเสิร์ตเป็นยังไงเนาะ บ๊ายบาย